เรามีอะไรกันแค่หนเดียวจริงๆนะแกเขาคงไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นน่ะ
แต่แกก็ควรจะบอกเขาไหมล่ะนิดเขาเป็นพ่อของเด็กนะ แล้วแกก็ต้องให้เขารับผิดชอบด้วยไม่งั้นแกจะไปบอกคนอื่นบอกแม่แกยังไง
จริงด้วย ถ้าแม่ฉันรู้ฉันต้องตายแน่ๆเลยอะแก ฟ้า ทำไงดีอะแกฉันท้องจริงๆด้วยอะ
แกก็ต้องไปบอกคุณภาวุฒิเขาสิ
ไม่อะมันไม่ใช่ความผิดของเขาอะแล้วเขาจะมารับผิดชอบได้ยังไงอะ
แล้วถ้าเขาถามล่ะ
เขาจะถามได้ยังไงอะเขาไม่รู้อะ
แกเป็นข่าวทางภาคเช้าภาคค่ำแบบเนี้ยแกคิดว่าคุณภาวุฒิเขาจะไม่เห็นหรอขนาดฉันเดินช้อปปิ้งอยู่ดีๆอ่ะฉันยังเห็นเลยฉันถึงได้มาหาแกเนี่ย
ถึงเขารู้อะเขาก็คงไม่คิดว่าเป็นลูกของเขาหรอก ฟ้า เรามีอะไรกันแค่หนเดียวจริงๆนะแกเขาคงไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นน่ะ
แต่แกก็ควรจะบอกเขาไหมล่ะนิดเขาเป็นพ่อของเด็กนะ แล้วแกก็ต้องให้เขารับผิดชอบด้วยไม่งั้นแกจะไปบอกคนอื่นบอกแม่แกยังไง
จริงด้วย ถ้าแม่ฉันรู้ฉันต้องตายแน่ๆเลยอะแก ฟ้า แม่ฉันโทรมาทำไงดีอะเขาจะโทรมาถามเรื่องนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
ใจเย็นๆก่อนนะนิดสงบสติอารมณ์ก่อนแม่แกอาจจะยังไม่เห็นข่าวก็ได้ แกรีบรับโทรศัพท์เถอะ
ฮัลโหลจ้ะแม่
ไอ้เน็ต ฉันรู้เรื่องที่แกไปเที่ยวเรือสำราญแล้วนะแกทำแบบนี้ได้ยังไงทำไมไม่รู้จักห้ามใจบ้าง
แม่ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะแม่ฟังนิดอธิบายก่อนนะจ๊ะ
ฟังก็ได้แต่แกต้องนั่งเรือเที่ยวเช้าสุดกลับมาอธิบายฉันฟังที่นี่ ฉันอยากจะเห็นหน้าแกนะว่าแกทำแบบนี้ได้ยังไง
ฮัลโหล ฮัลโหลจ้ะแม่
ฮัลโหล เน็ต ไอ้เน็ต น้องแกวางหูใส่ฉัน
เออ สายมันหลุดมั้งแม่
เออแม่วันนี้พายุเข้าสายโทรศัพท์เลยไม่ดี
อืม
คอยดูนะรอให้มันกลับมาก่อนเถอะแม่จะเอาให้หนักเลย เฮ้ย
ท่านประธานครับท่านประธานไม่ต้องกังวลไปนะครับจากประสบการณ์ของผมเนี่ยถ้าผู้หญิงคนนั้นมีลูกกับท่านประธานจริงๆนะครับรับรองว่ายังไงเขาก็ต้องติดต่อมาให้ท่านประธานรับผิดชอบเขาแน่ๆแต่นี่เขาไม่ได้ติดต่อมาก็แสดงว่าไม่ใช่ผู้หญิงในข่าวก็อาจจะแค่คนหน้าตาคล้ายกันหรือไม่เด็กในท้องอาจจะไม่ใช่ลูกท่านประธานก็ได้นะครับ เอา
หากคืนนั้นเป็นเพียงแค่ฝัน ละมา แล้วทำไมภาพเธอเป็นสิ่งเดียวที่ชัดเจนภาพที่กอดเธอซ้ำๆภาพที่จูบเธอย้ำๆทุกสิ่งที่ฉันทำจากหัวใจ เธอหากคืนนั้นเป็นเพียงแค่ฝัน จริงๆฉันจะยอมหลับไปโดยไม่ตื่นเพราะหัวใจบอกซ้ำ